สบายดีท่านผู้ชม พบกับเจ้หล้าอีกแล้วเนาะในช่อง พากินพาเที่ยวกับเจ้หล้า Channel วันนี้เจ้หล้าจะพาเพื่อนๆ มาย่างออกกำลังกายเพื่อนๆย่างออกกำลังกายอยู่ที่วิทยาลัยครูปากเซ หรือว่าโรงเรียนสร้างครูสร้างครูหลักสามเนาะ บ่ได้ออกกำลังกายหลายมื้อเลยเด้ อากาศร้อนอบอ้าวหลายเพื่อนๆเลย ดูแลรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อ นี่ก็คือวิวเดิน เดินกีฬาสร้างครูเนาะนี่มันเดินเก่าเบื้องนั้นมันเดินใหม่ เบื้องนั้นมันเดินใหม่เด้อนี่ เดินฟุตซอล ไปย่างออกกำลังกายเพื่อนๆ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสเพื่อนๆเลย บ่ได้ออกหลายมื้อนะ ญ้อนว่าอากาศร้อนอบอ้าวหลาย ร่างกายอ่อนเพลีย เวียกงานก็ มีภาระยุ่งยากหลาย มื้อนี้มีเวลาว่างได้มาออกกำลังกายเพื่อนๆเลย ย่างออกกำลังกายมื้อหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็ได้ สองชั่วโมงก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเนาะเพื่อนๆเนาะ อากาศร้อนหลายต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวเพื่อนๆเอ้ย นี่ก็เป็นเดินของ วิทยาลัยครูปากเซเนาะ เป็นทางเพิ่นปูเบตง ทางอยู่ในเดินโรงเรียนนี่แหละ อดีตห้องเรียนแต่สมัย เจ้หล้าเรียนปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เก้าสี่ เก้าห้า อดีตห้องเรียน เรียนที่เป็นโรงเรียนมัธยม อากาศก็สดชื่นดีอยู่ ยามแลงแต่ว่าบ่สู้ยามเช้าเนาะยามแลงอากาศมันอ้าวหลายเพื่อนๆเลย จั่งใดก็ดูแลรักษาสุขภาพช่วยกันเด้อ โอ้ยอากาศร้อนหลายร้อนหลาย สี่สิบกว่าองศาพี้ อยู่สปป.ลาวนครปากเซเนี่ย อากาศร้อนหลายเพื่อนๆเอ้ย บ่ไหวแล้วร่างกาย ต้องได้ย่าง ออกกำลังกายมื้อละน้อย เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงแข็งแรงเพื่อนๆเอ้ย น้องนุ่งลูกหลานนักเรียนนักร่ำก็มาเตะบาล ออกกำลังกาย ຍ່າງອອກກຳລັງກາຍຍາມຮ້ອນເພື່ອນໆເອີຍ ຢູ່ເດີ່ນສ້າງຄູ ເດີ່ນວິທະຍາໄລຄູປາກເຊ ຍາມແລງອາກາດຮ້ອນອົບເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງໄວດອກ ຍ່າງຊ້າໆເພື່ອນໆ ຍ່າງໄວຫຼายเมื่อยเนาะ เพื่อนๆเดมีเวลาได้ออกกำลังกายอยู่บ่ ญาดเวลาให้กับตัวเองแหน่เด้อ เจ้หล้าก็ยังพยายามอยู่นี่ ญาดเวลาให้กับตัวเอง ได้ออกกำลังกายเพื่อนๆเอ้ย คันซั้นบ่ไหว คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะเพื่อนๆเอ้ย คลิปนี้ มีแต่ย่าง ย่างไปลมกันไป โอ้ลมกันไป เอาบรรยากาศ ถนนหนทางให้เบิ่ง บรรยากาศวิวธรรมชาติ แล้วสิเอาบรรยากาศของ ดอกจำปาบานงามงามเพื่อนๆเอ้ยนี่ ดอกจำปาสร้างคูบาน หอมงาม อยู่ในเดิน ย่างต่อ เด็กๆย่าง วิ่งเล่นกัน แล่นเล่นกัน ต้นไม้ก็เหี่ยวแห้งไปนำ อากาศร้อนอบอ้าวหลาย ชมวิวไปนำ วิวใบไม้แห้งเหี่ยวนำ ของเดินวิทยาลัยครูปากเซ ຍ່າງເພື່ອໃຫ້ຮ່າງກາຍໄດ້ຂະຫຍັບຂະເຍື່ອນ ການເຄື່ອນໄຫວເນາະ ພໍໄດ້ຮ່າງກາຍແຂງແຮງແດ່ ອາກາດຮ້ອນອົບເອົ້າຫຼາຍ กินอาหารกะซุมื้อนี้ก็มีตั้งแต่สารพิษละเข้าในร่างกายส่วนหลาย เพราะว่าข้าวปลาอาหารตัวใดก็มีตั้งแต่เคมี ส่วนใหญ่ ดูแลกันไป รักษาสุขภาพตัวเองไปพร้อมเพื่อนๆเอ้ย เพื่อนๆหยานไปหลายตัวเองเลยเด้อ นี่ให้เบิ่งดอกคูณบานงามๆเพื่อนๆเอ้ย นี่ดอกคูณบานตอนรับปีใหม่ ย่างต่อบัดนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีย่างออกกำลังกาย ร่มกันไปนำทางกับเพื่อนๆเนาะ บ่มีหยังหลาย เพื่อนๆเอ้ย คลิปเป็นคลิปที่บ่ค่อยมีสาระ เจ้หล้านำมาฝากมื้อนี้บ่ว่ากันเด้อบ่ดราม่าเด้อ ไว้กลับกันมาหนึ่ง ย่างคนเดียว เจ้หล้าย่างคนเดียว เจ้หล้าย่างคนเดียวบ่ได้ย่างหลายคนดอก ไปผู้เดียวสำบายเพื่อนๆย่างคนเดียวไปผู้เดียวสบายบ่มีอิหยังมากมาย ใส่เสื้อนี่ขาวเฮ็ดให้เหงื่อออกดี มันร้อนร่างกายเราร้อนอืมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพื่อนๆเนาะย่างออกกำลังกายให้เพื่อนๆได้เบิ่งแล้วก็ร่มกันไปนำทางนี่แหละ ฝากพี่ตอนน้องฝากเพื่อนๆเรื่องการดูแลร่างกายไปพร้อม ขอฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่กับเจ้หล้าในช่องพากินพาเที่ยวกับเจ้หล้า Channel ต่อไปว่าเจ้หล้าจะพาไปเที่ยวไสเนาะบางเทื่อปีใหม่สิพาไปเที่ยวสถานที่บรรยากาศอากาศเย็นๆให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะมื้อนี้ขอลาพี่และน้องเพื่อนพิธีกรสบายดีบ๊ายบาย.